สวัสดีค่ะ พบกับช่องชาวสวนวันหยุดนะคะ วันนี้เราจะพามาชมพริกปลอดสารนะคะ ที่เราได้ปลูกไว้กินเองในครัวเรือนค่ะ โดยเคล็ดลับการเตรียมแปลงก่อนปลูกพริกนะคะ เมื่อก่อนนี้ค่ะ แปลงนี้จะเป็นเราปลูกถั่วเหลืองไว้ค่ะ พอเราเก็บถั่วเหลืองเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะทำการไถกลบต้นถั่วเหลืองกับหน้าดินไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็ตากหน้าดินไว้ค่ะเพื่อนๆ พอถึงเวลานะคะ เราก็มาเตรียมแปลงยกร่องขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการปลูกพริกได้เลยค่ะ โดยก่อนที่เราจะย้ายกล้าพริกนะคะ มาลงแปลงนะคะ เราก็จะรองพื้นก้นหลุมด้วยขี้วัวค่ะเพื่อนๆ แค่นั้นเลยนะคะ ยังไม่ได้เจอน้องปุ๋ยเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูการตัดอ้อยนะคะ จะไม่ค่อยมีเวลาได้มาดูแปลงผักเท่าไหร่เลยค่ะ โดยพริกนะคะ เราก็จะรดน้ำประมาณ สองวันรดที สามวันรดทีค่ะโดยพริกที่เราปลูกในแต่ละรอบนะคะ เราจะปลูกประมาณ สี่แถวถึง หกแถวค่ะ จะไม่ปลูกเยอะกว่านั้นค่ะ เพราะว่าถ้ายิ่งปลูกเยอะเราก็ดูแลไม่ไหวใช่ไหมคะ พวกโรคแมลงอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะมารบกวนเยอะเกินไปค่ะ เราก็ปลูกแค่แบ่งโซนค่ะ มุมนี้ปลูกก่อน อีกที่เหลือก็ไปปลูกมุมอื่นค่ะ ถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ นี่มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกที่เป็นมีโรคก็เป็นนะคะ อันเน่าก็มี อันหงิกอันงอก็มีค่ะเพื่อนๆ ก็ตามธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเป็นพริกอีกรุ่นหนึ่งค่ะ อันนี้พูดว่ารุ่นที่สามแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะทยอยปลูกเรื่อยๆนะคะ ประมาณ อ่า สองแถว สามแถว สี่แถวก็ว่าไปนะคะ เพื่อจะได้มีพริกกินเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็โหระพาค่ะ โดยเราก็จะปลูกพืชหลายระดับหน่อยนะคะ ข้างบนก็เป็นพริก ข้างๆก็จะเป็นต้นโหระพา อันข้างล่างข้างใต้เข้ามาอีกนะคะ ก็จะมีต้นขึ้นช่ายค่ะ นี่แล้วก็จะ ต้องมีให้เพียงพอตลอดทั้งปีค่ะ และนี่คือผลผลิตที่เราเก็บได้วันนี้ค่ะเพื่อนๆ มีทั้งลูกหงิกงอบ้างสวยบ้างนะคะ แต่ความเผ็ดนี่รับประกันเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดรับชม รบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ